นี่วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินมาม่าเกาหลี ต้มมาม่าเกาหลี พิเศษ กับ
Mommy.
ซุปเปอร์ตีนไก่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอะไรคะแม่ย่าจะมากินตีนไก่ด้วยเหรอ แม่จะมากินตีนไก่เหรอคะ นี่เลยเป็นมาม่าสูตรนี้ แต่ตัวนี้มันจะเผ็ดไม่ค่อยมากเท่าไหร่เผ็ดกำลังดี ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงลูก ลองกินมาม่าเกาหลีกับ ซุปเปอร์ตีนไก่ดู ว่ามันจะอร่อยไหม
ใช่มาม่า
ต้มเส้นแป๊บหนึ่ง เส้นเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุง
โอเค
โอเค เด็กอยากมีส่วนร่วมเหรอ
โอเค
ระวังอย่าโดนเตาแก๊สนะลูก ใส่เครื่องปรุงจาก ในซองของเขา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่ม อันนี้มันจะเป็นต้นหอมซอยแห้ง
ใช่ค่ะ
ใส่ต้นหอมซอยแห้งซะหน่อย
ใช่ ค่ะ
ใจสากินไก่ไหมลูกกินตีนไก่ไหมเอาไหม
ไม่ต้อ
นี่ตีนไก่มันอร่อยมากนะ
งไม่ต้องไม่ต้อง
กินไหมอะลูก ชิมไหม มันเป็นของโปรดหมาม่าเลยนะเอาไหม ถ้าลูกลองกินแล้วลูกจะติดใจเดี๋ยวจะมาแย่งหมาม่ากินทีหลัง ลองไหม <laughs> ชาริสาไม่กิน ไม่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปกินได้หมาม่าขอชิมก่อน มาช้อนชิมนิดนึง อร่อยแซ่บ มาตีนไก่ใส่ก่อน
ใช่มา พี่ใช่ค่ะ
ให้มันเข้าน้ำ ให้มันเข้าเครื่องนิดนึง อิ่มแล้วเหรอลูกกินอีกหน่อยนึงค่ะ รอมันเดือดนิดนึง
กินไอศครีมต่อ เสร็จแล้ว มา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 
มาดูเส้นดิ
นี่เรา เอา
โอเคแล้วเส้น
ไอ
โอเค ตักใส่ถ้วยไปทานกัน นี่ตักใส่ถ้วยมาแล้ว แล้วเราก็มาโรยด้วยหอมเจียว หอมเจียวที่นี่เขาทำหอมเจียวกรอบอร่อยมาก ใส่เยอะๆ แล้วก็ นี่เลยค่ะ ต้องกินคู่กับอันนี้ แคบหมู แคบหมูที่นี่เขาก็ทำอร่อยมาก ถุงนี้ประมาณ 35 บาท 1 ยูโร อร่อย นะ ลงมือกินดีกว่า ใครสนใจกินไหมคะ มาแล้วทุกคน กินกันเส้นเหนียวนุ่ม รสชาติไม่ต้องปรุง ใส่เฉพาะเครื่องปรุงในซองก็อร่อยแล้ว แม่ย่ากินไหมคะลูก กินกับมาม่าไหม มาชิมแคบหมูก่อน แคบหมูกรอบอร่อยมาก มาทุกคนมากินด้วยกัน ใครสนใจอยากกิน แต่ของยี่ห้อนี้รสชาติเขาไม่ได้แซ่บมาก ไม่ได้เผ็ดมาก แต่ว่าก็อร่อยอยู่เผ็ดกำลังดี